อย่าตังทุกคน ไว้ตอนนี้
นี่ยังรถนะคะรถจากหน้าฝนเพราะว่าลม ลมจะไล่ต้นแล้วเนาะ ปลูกนิดปลูกหน่อย
เดี๋ยวไปไหนมีคนตักเนาะ จะไปงานก็ทุกคนจะไปงานก็ อย่าตังทุกคน
ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว ปีที่แล้วได้ สามพันว่าบาทเหลือจากตี
อย่าตังทุกคน
กิน <laughs> ปีนี้ไม่รู้ออกดอกต่อได้ล่ะทุกคน เดี๋ยวกำลังใส่ปุ๋ยอยู่กำลังดูแลมีต้นเดียวนี่ทุกคน
กล้วยหอมกล้วยหอม กล้วยหอม ยี่ไปติดโคนนั้นมันตึงอ่ะมันติดตัวนี้เดียวแม่ก็จักนี่ก่อน นี่มายอมมันอยู่หลังบ้าน ที่โคนปุ๊บมันมัน มา กลางต่ำกลางสวนต่ำกลางหน้าก่อน
ปลูกลงกองเสียต้น ปลูกปลูกไว้นิดนึงในนั้นหลอกโกหลอกโกตอนอย่างรถตอนนี้ยังรถนะคะรถจากหน้าฝนเพราะว่าลม ลมจะไล่ต้นแล้วเนาะ ปลูกนิดปลูกหน่อย อิน เขาได้ ยังไม่เก๋นะคะแต่ว่าเนาะ นั่นนั่นนั่นกล้วยหอม เรือนูเพิ่งออกกำลังออกนะอิน เขาได้ ยังไม่เก๋นะคะแต่ว่าเนาะ นั่นนั่นนั่นกล้วยหอม เรือนูเพิ่งออกกำลังออกเนาะ
นางนางจุ่มกล้วยไปปลางนะ นั่น เห็นไหม ยอมป้มยอมป้ม ปิดอาวุธอิด ยอมป้มยอมป้ม ปิดอาวุธอิด ยอมป้มยอมป้ม ปิดอาวุธอิด
นกว่าวก็ร้องเตือนอยู่ เดี๋ยวยอมผมต่อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้า
อย่าตั้งทุกคน
หลังบ้านพื้นที่นิดหน่อย มีพื้นที่นิดหน่อยปลูกนิดปลูกหน่อยทุกคน ปลูกอ๋อจ้อง
ยี่ไปติดโคนนะมันตึ้งอ่ะมันติดตัวนี้เดียวแม่ก็จักนี่ก่อน
ต้นปลูกทุเรียนสามต้น อย่างเลือต้นเดียวแล้วตอนนี้หลังบ้านพื้นที่นิดหน่อย มีพื้นที่นิดหน่อยปลูกนิดปลูกหน่อยทุกคน ปลูกอ๋อจ้อง
ไก่อ๋อน้องเมก มันไม่อมกลัวไก่เมียว แลกกับไก่กับแมวแบบล่างทุกคน อย่าตึงหนังว่าแม่เจ็บผม เสียง สักเขาเขาว่าเลยนะถ้ากัน
ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว ปีที่แล้วได้ สามพันว่าบาทเหลือจากติมีพื้นที่เล็กๆก็ปลูกหลังบ้านทุกคน จมไปก่อนนะจ๊ะเสียงธรรมชาติ กิน <laughs> ปีนี้ไม่รู้ออกดอกต่อได้ล่ะทุกคน เดี๋ยวกำลังใส่ปุ๋ยอยู่กำลังดูแลมีต้นเดียวนี่ทุกคน กิน <laughs> ปีนี้ไม่รู้ออกดอกต่อได้ล่ะทุกคน เดี๋ยวกำลังใส่ปุ๋ยอยู่กำลังดูแลมีต้นเดียวนี่ทุกคน
อย่าตังทุกคน
คนสวนหลังบ้านสวนหลังบ้าน ชมสวนหลังบ้านไปก่อนนะจ๊ะ นนทุเรียน
ถ้าว่า แกก้าวร้านเสริมช่วยสักปึ๊บ มันก็มันก็โอเคเนาะแต่ว่า
นกว่าวก็ร้องเตือนอยู่ เดี๋ยวยอมผมต่อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้า
กล้วยหอมกล้วยหอม กล้วยหอม
ไง
เออทำข้างหน้าอันนี้ก่อน
กิน เขาได้ ยังไม่เก๋นะคะแต่ว่าเนาะ นั่นนั่นนั่นกล้วยหอม เรือนูเพิ่งออกกำลังออกเนาะ นกว่าวก็ร้องเตือนอยู่ เดี๋ยวยอมผมต่อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้า
ไอ้ลูกสาวยอมไง ประหยัดตังค์ประหยัดตังค์ ไอ้ลูกสาวยอมไง ประหยัดตังค์ประหยัดตังค์ เดี๋ยวไปไหนมีคนตักเนาะ จะไปงานก็ทุกคนจะไปงานก็
นกว่าวก็ร้องเตือนอยู่ เดี๋ยวยอมผมต่อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้าใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว ปีที่แล้วได้ สามพันว่าบาทเหลือจากตี
นางนางจุ่มกล้วยไปปลางนะ
นั่น เห็นไหม มีพื้นที่เล็กๆก็ปลูกหลังบ้านทุกคน จุ่มไปก่อนนะจ๊ะเสียงธรรมชาติ นี่ยังรถนะคะรถจากหน้าฝนเพราะว่าลม ลมจะไล่ต้นแล้วเนาะ ปลูกนิดปลูกหน่อย ปลูกลงกองเสียต้น ปลูกปลูกไว้นิดนึงในนั้นหลอกโกหลอกโกตอนอย่างรถตอนนี้
ไอ้ลูกสาวยอมไง ประหยัดตังค์ประหยัดตังค์ ประหยัดตังค์ทุกคน ก่อน เสียบหนังวัวล่ะ
นี่ยังรถนะคะรถจากหน้าฝนเพราะว่าลม ลมจะไล่ต้นแล้วเนาะ ปลูกนิดปลูกหน่อย
<laughs> มีอาวุธโปร มีอาวุธโปรจ้า เพราะนั้นเรามาปิดอาวุธกันหน่อยเนาะ นางนางจุ่มกล้วยไปปลางนะ
นั่น เห็นไหม กล้วยหอม ป่าปลู ว่าที่เก็บปลูไม่กล้าปลูก็ไม่รับสายล่ะทุกคนไม่รู้ว่า รักกิน เขาได้ ยังไม่เก๋นะคะแต่ว่าเนาะ นั่นนั่นนั่นกล้วยหอม เรือนูเพิ่งออกกำลังออกเนาะใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว ปีที่แล้วได้ สามพันว่าบาทเหลือจากตี
เดี๋ยวไปไหนมีคนตักเนาะ จะไปงานก็ทุกคนจะไปงานก็ <laughs> มีอาวุธโปร มีอาวุธโปรจ้า เพราะนั้นเรามาปิดอาวุธกันหน่อยเนาะ
กล้วยหอม ป่าปลู ว่าที่เก็บปลูไม่กล้าปลูก็ไม่รับสายล่ะทุกคนไม่รู้ว่า รัก
นี่มายอมมันอยู่หลังบ้าน ที่คนปุ๊บมันมัน มา กลางต่ำกลางสวนต่ำกลางหน้าก่อน นี่มายอมมันอยู่หลังบ้าน ที่คนปุ๊บมันมัน มา กลางต่ำกลางสวนต่ำกลางหน้าก่อน นี่มายอมมันอยู่หลังบ้าน ที่คนปุ๊บมันมัน มา กลางต่ำกลางสวนต่ำกลางหน้าก่อน ถ้าว่า แกก้าวร้านเสริมสวยเสร็จปึ๊บ มันก็มันก็โอเคเนาะแต่ว่า
ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว ปีที่แล้วได้ สามพันว่าบาทเหลือจากตี
ตอนนี้นะว่าราคากำลังดีทุกคนกล้วยหอมกัน แม่กาโตจังเลย อยากได้กล้วยหอมนะเดี๋ยวไก่ตุ๊ดจีนเลยล่ะนะว่าไก่ตุ๊ดจีน
หลังบ้านพื้นที่นิดหน่อย มีพื้นที่นิดหน่อยปลูกนิดปลูกหน่อยทุกคน ปลูกอ๋อจ้องมันลงนะว่าไม่ไก่ชื่อเราว่าเป็นยังไงเนาะ ปลูกก็กำลังงามๆนะทุกคนไม่รู้ราคาเท่าไหร่ โตสายโตแล้วไหม